เกิดเหตุเพลิงไหม้ฟางนะครับผมโดยที่ไม่รู้สาเหตุนะครับผมเนี่ยกำลังช่วยกันดับอยู่ครับ ฟางประมาณเกือบ 2,000 ก้อนนะครับ กำลังช่วยกันดับครับ นะครับ ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วครับ3 ชั่วโมงแล้วครับเนี่ย ใช้รถดันมั่งอะไรมั่งครับ กำลังช่วยกันดับอยู่ครับ แต่ฟางก้อนนั้นดับยากครับ รถไถดันก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับผม <laughs> โอ้ เนี่ยครับ ฟางเกือบ 2,000 ก้อนนะครับผมเนี่ยครับ กำลังช่วยกันดับอยู่ครับผม ไหม้ด้วยสาเหตุอะไรก็ยังไม่รู้ครับ เนี่ยกำลังช่วยกันดับอยู่ครับหน่วยดับเพลิงจากอบต.เมืองศรีครับผม ไหม้หมดเลยครับ โรงเก็บฟางครับผม ฟาง 2,000 ก้อนเนี่ยครับ เนี่ยครับ มาช่วยกันเยอะครับแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ ช่วยแต่เป็นกำลังใจครับไงก็เสียใจกับเจ้าของฟางด้วยครับผม นะครับต้องใช้รถดันเอาครับ ดันเปิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็ฉีดครับ นี่ครับ ดันแล้วก็ฉีดเอาครับผม นะครับ ช่วยกันครับผมเพราะฟางก้อนนี้มันดับยากครับ ฉีดไปด้วยดัน ดันแล้วก็ฉีดครับ โอ้เกือบ3 ชั่วโมงแล้วครับ ฟาง 2,000 ก้อนเกือบ 2,000 ก้อนแล้วครับผมเนี่ยครับดู <laughs> สวัสดีมุตเตสวัสดี
ដាក់របស់មកបាត់ហើយ
<laughs> เนี่ยกำลังช่วยกันดับอยู่ครับผมเนี่ย เหตุเกิดแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากให้เกิดแล้วครับ แต่บางทีอ่ะมันไม่รู้สาเหตุเนาะมันมาจากอะไรครับ ต้องใช้รถดันเอาครับผมแล้วก็ฉีดนะครับ โอ้ไหม้เยอะเลยครับ เสียดายฟางครับผม เกือบ 2,000 ก้อนนะ <laughs> แล้วฟางก็มีราคาด้วยครับ นะครับ โอ้ไหม้หมดเลยครับ ไม่เหลือสักก้อนเลย นะครับ กำลังช่วยกันฉีดดับเพลิงอยู่ครับผม
បាញ់បាញ់ថតបាញ់จับថតទៅ។